สวัสดีครับ
ไม่สดชื่นเลยเหรอ
สวัสดีครับ
รู้สึกคุณไม่ค่อยสดชื่นนะเดี๋ยว
กูจะไปสดชื่นได้ไงกูแดกของเผ็ดไม่ได้มึงก็ให้กูมาแดกของเผ็ดอ่ะ
โอ้โหพระเจ้า ผมก็ไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่หรอก
มันคืออะไร
มันคือขนมที่เผ็ดที่สุดในโลก
เนี่ยแค่เนี้ยกูก็แบบไม่อยากกินแล้วอ่ะมันเผ็ดไง
โอ้โห มันกี่สกอร์วิลวะ
สกอเวลเหรอสกอวิล
สกอร์วิลอะใช่ไหมเผ็ดเขาเรียกวัดเป็นสกอร์วิลป่ะ
สกอวิลคือยี่ห้อเนี้ยทุกคน มันมาจากอะไรนะประเทศอะไรนะ
ประเทศ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
เนี่ยมาเลเซียนี่มีเพลงไหมเคยฟังเพลงของมาเลเซียไหม
เพลงอะไรวะ
อากูมารีมาเรียตะตุงกวงตัด
อยู่มาเลเซีย
หรืออินโดวันนั้นอะ
เออ
ไม่รู้ละแต่ที่รู้ๆอะวันเนี้ย กูกินเผ็ดไม่ได้
อืม
แล้วมึงก็ไม่ให้กูกิน
ใช่ สภาพแบบก็เหมือนไอในเซเว่นทั่วไปนะ
Mister Potato นี่นะครับยี่ห้อนี้นะทุกคน
X กับ
เคมยอง
แท
ไคยอง
แทพัน
ไคยองสักอย่างกิงยอง
เปิดกันเลย เย็ดเค หอมยัง
เปิดยังไงให้กล่องระเบิดวะ
เออว่ะ ดมดิรสชาติ กลิ่นเป็นไง
กลิ่นก็ไม่เผ็ดนะ
กลิ่นก็ไม่เผ็ด
กลิ่นไม่เผ็ดเออกลิ่นไม่เผ็ด
หน้าตาดำปิดปี มันไม่ค่อยน่ากินเอาเสียเลยอะครับคุณผู้ชม
กูไม่อยากกินเลย
เฮ้ย มานะมานะ
เฮ้ย
มานะ
กูดูรีวิวแต่กูไม่เคยเชื่อเลยใช่ไหม
แค่ลิ้นปลายลิ้นสัมผัสก็มาอยู่นะเอาเลยไหม กี่ชิ้นถึงจะเผ็ด ได้ ยังไม่รู้สึกอะไรแต่แบบกินได้ แต่มันก็
challenge มา เออกู challenge
เริ่มชาลิ้น
อ่ะอันที่สอง มึงเอามาให้กูลองเหี้ยอะไรเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ย
มัน
ไอ้เหี้ยข้างๆละมาข้างๆกูละ
เหมือนมันมาข้างลิ้นมากกว่ามาบนลิ้นอ่ะ
คุยเหี้ยเผ็ดวะ
ก็
มันงงอ่ะ มันงง
เหมือนมันมาเริ่มมาเรื่อยๆ
ชิ้นที่สาม
เหงื่ออาจจะเริ่มมานิดนึงนะ
โอ้
พี่ทำให้ผมรู้สึกร้อน
โห โอ้ โหนะ
มาวะ ราชนครับ
โหนะ โอ้
จริงๆมันรสชาติอร่อยนะแต่มันเริ่ม
หืม
ก็ไม่เผ็ดขนาดนั้น
โอ้ โอ้ โอ้โห
หน้าคุณเริ่มแดงหรือเปล่าครับอาจจะยังไม่พอเอาอีกครับผม
มา
4 ชิ้น ชิ้นที่4ครับ เฮ้ยแต่มันมาข้างๆมากกว่า
มันมา มาเลย มาเลยอ่ะ
ชิ้นที่5
ชิ้นที่ห้า
แต่เหงื่อผมมาแต่มันก็ถ้าคนกินเผ็ดอาจจะไม่รู้สึกเผ็ดก็ได้แต่ผมเป็นคนไม่กินเผ็ด
ไม่กินเลย
นี่มันอร่อยเนี่ย
อร่อย กินเพลินๆตอนดูหนัง
ดูหนังอะไรวะ
ไซไฟ <coughs> มันเยอะไปปะวะ ไอ้เหี้ยคนอื่นคนกินเผ็ดได้คือบอกน้อย แต่สำหรับกูเนี่ยเหี้ยเลยยังเยอะเลยเนี่ย
ก็ทนได้นะผมอ่ะ
สองชิ้นนะครับเอานะครับ โอ้
โอเคพอแค่นี้ไหม
เนาะ โดยก็คือ ไม่เผ็ดเลย
กินได้
เผ็ดได้
แต่เริ่มมาแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดเลยเผ็ด
เผ็ด
แต่ไม่ได้เผ็ดสุดในโลกนี่หว่าก็จบพิษเฮ้ยแต่มันเผ็ดนะเนี่ยเริ่มเผ็ดละ
หยุดกินเนี่ย
หยุดกินเผ็ดเลย
หยุดกินหยุดกินแล้วมาเลย เฮ้ยมา
เหงื่อเนี่ยมาแล้ว ขอจบคลิปแต่เพียงดื้อๆแค่นี้แหละ
เขายังไม่รู้จักเราคือใครเราไม่ได้แนะนำตัว
เราคือ นัท Chingu ครับ
อู Chingu ครับ
สวัสดีครับ
ถ้าใครอยากให้พวกเรารีวิวอะไรแบบนี้หรืออยากให้พวกเรากินมาม่าเผ็ดเกาหลีหรือว่าอะไรเผ็ดต่างๆนานา คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยววันนี้เราสองคนทำเป็นรายการกินเลย
โอเค
ส่วนถ้า4คนปุ๊บทำเป็นรายการทำอาหารปกติสองคนเราก็กิน
โอเคครับ
สำหรับวันนี้ มาที่ยังว่าเร็วก็ยังต้องแพ้ลา
เพราะว่า
ไปก่อนสวัสดีครับ
น้ำอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ